บ่าวน้อย อยู่ยุโรปบ่นี่ เจ้าอยู่ยุโรปบ่นี่
นี่คือยุโรป ยุโรป ยุโรปของมนุษย์ถ้ำ ยุโรป
มนุษย์ถ้ำ เด้ครับ บ่แม่นเมืองไทยเด้เพิ่นว่า
ว่ายุโรปเด้
ยุโรปบ่
ถ้าเว้าว่าเมืองไทยนั้น อิจฉาตาร้อน เพิ่นว่าต้องเว้าว่ายุโรป
โอ้ ต้องว่ายุโรป
ยุโรป นี่คือยุโรปเด้ครับ
ยุโรป ของมนุษย์ถ้ำพี่น้องครับผม อยู่จุดนี้ครับ
พี่น้องเอ้ย ยืนชมรถไฟฟ้า BTS อยู่ประเทศยุโรปเด้นี่ครับ
โอ้ ยุโรปนะครับผมนะ
พี่น้องเอ้ย งดงามขนาด
สุดยอดครับพี่น้อง
นี่แหละคือยุโรป ยุโรปครับพี่น้อง ยุโรปนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดี สบายดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม เบิดสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผมนะ พามายืนอยู่จุดนี้พี่น้องนะครับผม ที่มนุษย์ถ้ำเพิ่นบ่เชื่อพี่น้องครับ มนุษย์ถ้ำว่าบ่เชื่อเด้ครับผม ว่าจุดนี้เนี่ยเป็นเมืองไทยพี่น้อง เพิ่นว่ายุโรปนะครับผม เวลาบ่าวนุมาถ่ายนี่ครับ จะบ่เชื่อเด้ครับผม เพราะว่าเพิ่นว่าบ่เชื่อว่าเมืองไทยนะครับผม เป็นภาพตัดต่อพี่น้องนะครับ มนุษย์ถ้ำว่าเป็นภาพตัดต่อนะครับ เพราะว่าเบิ่งครับ โครงสร้างนะครับผม เบิ่งเลยครับผม โครงสร้างเมืองไทยนะครับพี่น้องนะ อันนี้พาเพิ่นมาเบิ่งนะครับพี่น้องนะ ที่ว่าเพิ่นบ่เชื่อนะครับ อลังการงานสร้างพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวสิพามาเปิดโลกให้เบิ่งครับพี่น้อง จุดนี้นะครับผม จุดเพลินจิตนะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นยุโรปของมนุษย์ถ้ำนะครับผมนะ อันนี้เลยครับผม อลังการงานสร้างแค่ไหนนะครับ อยากให้ลุงเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง อ๋อ ยุโรปบ่ครับผม ยุโรปบ่นี่ ยุโรปบ่นี่
นี่ละที่มนุษย์ถ้ำว่ายุโรป
โอ้ เพิ่นว่ายุโรปบ่ครับ
แม่น เพิ่นว่ายุโรป เพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นว่ายุโรป
ยุโรปของอาเซียนนะครับ
เพิ่นว่ายุโรปก็ว่าตามเพิ่นซะ เพราะว่า แม่น คำว่าประเทศไทยนี่เพิ่น
ตั๋ว ตั๋ว ตั๋ว
ตั๋วเพิ่น
ตั๋วเพิ่นว่าเป็นยุโรป เพิ่นสิดีใจเด้
ครับผม
ถ้าว่าเฮาว่าจุดนี้เป็นเมืองไทยนี่
โอ้
เพิ่นสิว่าเฮานี่อิจฉาตาฮ้อน
นั่นๆ
ปองปั้น
โอ้
นะครับ แต่งตัดต่อเพิ่นว่า
ครับผม
ถ้าเฮาว่ายุโรปนี่ โอ้ย เพิ่นกินเหล้าแซ่บ
ดีใจเลยว่าติ
นะครับ ต้องว่ายุโรปเด้บ่รู้
โอ้ พี่น้อง
ยุโรปของอาเซียน
ครับผม
ครับ นี่คือยุโรปนะครับผม
เบิ่งครับพี่น้อง ตึกอาคารนี่แหละครับ พี่น้อง มนุษย์ถ้ำว่ายุโรปนะครับ มนุษย์ถ้ำบ่เชื่อว่าเมืองไทย
บ่เชื่อ
ถ้าว่าประเทศไทยเพิ่นบ่เชื่อเลย
บ่เชื่อ
โอ้โห
เพิ่นว่าเฮานี่อิจฉาตาร้อน แต่งภาพตัดต่อภาพไปก๊อปเอาอยู่ยุโรปมาใส่เด้เพิ่นว่า
โอ้ ว่าตัดต่อเลย
ถ้าว่ายุโรปนี่ โอ้ย กินเหล้าก็แซ่บโอ้
ดีใจเลยว่าสิ
ดีใจ
เอายุโรปมนุษย์ถ้ำก็ว่าซะ
ยุโรปก็ยุโรป
เอาตามเพิ่นเลยว่ายุโรปซะ
มาเที่ยวยุโรปครับ
แม่นๆ แต่ว่าบ่าวน้อยนี่ได้มาฮอดยุโรปเลยเด้
มาฮอดแล้ว
โอ้ เจ้าคือมีเงินหลายแท้บ่าวน้อย
ยุโรปไทยแลนด์
เจ้าคือมีเงินหลายแท้
เอาเป็นแรงงานเนาะ มาเป็นลูกจ้าง
โอ้ เจ้าเครื่องบินนี่เจ้าไปยุโรปเป็นหมื่นเด้
อุ้ย
หมื่นสองหมื่นเด้ บางเทื่อ 50,000 หมดแล้วยุโรปนะ
พาสปอร์ตจะมีปัญญาเฮ็ดไปจะบ่
แม่นๆ
นะครับ
ต้องมีวีซ่าเด้ เจ้าจะไปยุโรป
แม่น ต้องมีวีซ่า
เจ้าว่าพาสปอร์ตธรรมดานี่เข้าประเทศเขาบ่ได้เด้
แต่ซุมื้อนี้สบาย
ว่าจังได๋
เฮ็ดพาสปอร์ตท่องเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวยุโรปได้
ที่ยุโรปได้แล้ว
นั่น
โอ้โห
นะครับผม นี่แหละคือยุโรปของ
ยุโรป มนุษย์ถ้ำ ยุโรปพี่น้อง
นี่แหละคือโลกของมนุษย์ถ้ำ เพิ่นบ่เคยเห็นแบบนี้เด้
แม่นบ่
เพิ่นบ่เคยเห็น
มาพี่น้องนะครับ
ตั๋วว่าเป็นยุโรปแล้วบ่นุ
ครับผม ยุโรปพี่น้องครับ ยุโรป ยุโรป โอ้โห ยุโรปตรงนี้คือที่ไหนครับบ่าวน้อย
ฮะ
ยุโรปตรงนี้คือที่ไหน
เพลินจิต
เพลินจิต
ภาษาอังกฤษว่าจังได๋วะ
เพลินจิต เพลินจิต อ๋อ เพลินจิต VGS นะครับผมนะ เพลินจิต VGS นะครับ ตรงนี้
โอ้ เดี๋ยวรถไฟสิมาแล้วบ่นุ รถไฟสิมาแล้ว
โอ้
ยุโรป
โอ้ ยุโรปนี่มีรถไฟประเทศไทยขี่เสยเนาะ
โอ้ย
สุดยอด
เขาพัฒนาเด้ กะเบิ่งโครงสร้างพัฒนาเขาติ
โอ้ โครงสร้าง
นะครับ
สุดยอด สุดยอดพี่น้องครับ ประเทศไทยไปฮอดยุโรปนะครับ
เบิ่งโครงสร้างพัฒนาเขาติ เบิ่งหยังเนาะ สิตัดต่อปอปั้นเด้ บ่ได้เด้
เอา แล้วสิมาตัดต่อได้บ่น้อย
นะ รถไฟสิสวนกันแล้ว บ่นุ รถไฟสิสวนกันแล้ว
นี่ครับผมนะ นี่คือยุโรปของมนุษย์ถ้ำพี่น้องนะครับผม สะอาดสะอ้านคืองามตาแท้ครับ
อุ้ย คอนโด 50 ล้านเด้เนี่ย
ฮะ
ห้องละ 50 ล้าน
ห้องละ 50 ล้าน
แม่น
แม่นบ่ บ่น้อย เดี๋ยวมนุษย์ถ้ำสิบ่เชื่อเด้
อ้าว รถไฟฟ้ามีแล้ว
โอ้
อ้าว ทางด่วนมีหมดแล้ว อ้าว
ตึกมีแล้วบ่ตึกเจ้า
ตึกสูงมีหมดแล้ว อ้าว
ว้าว
ห้องหนึ่ง 50 ล้าน
ห้อง 50 ล้านแท้บ่
บ่แม่นตึกหนึ่ง 50 ล้านนะ
บ่แม่นเว้า
ห้องหนึ่ง
บ่แม่นเว้าทับมนุษย์ถ้ำบ่
สิเว้าทับเว้าถมอีหยัง มันคือความจริง
แม่นบ่ โอ้ แม่น พี่น้อง
นี่ รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว
ครับผม
ยุโรป
ห้องละ 50 ล้าน
ยุโรป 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 ยุโรป
นี่ครับผม
มีภาษาไทยด้วย ยุโรปมีภาษาไทยด้วย ยุโรปประกันชีวิต
ประกันชีวิตนะครับ
โอ้โห
มาแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนั้น ฝั่งนั้น มาแล้ว
โอ้ย รถไฟสวนกัน อุ้ย งดงามบ่ บ่นุ
ฝรั่งเขายังอึ้งนะครับผมนะ ฝรั่งยังตะลึงพี่น้องนะครับ นี่คือยุโรปของมนุษย์ถ้ำอย่างแท้จริงนะครับผม โอ้โห นะครับ เมืองไทยจัดหนักจัดเต็มนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมนะ สุดยอดครับผม ยุโรป ยุโรปพี่น้อง นี่แหละครับ Very good, very good. นี่ครับผม นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ยุโรปของมนุษย์ถ้ำพี่น้องนะครับ เขาบอกว่าบ่เชื่อครับว่า อันนี้บ่แม่นเมืองไทยหรอกเพิ่นว่าครับ เมืองไทยหยังเพิ่นว่าตึกคือสิสูงคือสิใหญ่ปานนี้นะครับ โอ้โห นะครับผม นี่คือเมืองไทยอย่างแท้จริงพี่น้องนะครับผม ภาพที่เห็นนี่ครับผม เป็นเมืองไทยแท้ๆ เลย มนุษย์ถ้ำเอ้ย เจ้าสิคิดว่ายุโรปจั่งใดนะครับ นี่ครับพี่น้องครับผมนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ทางเดินนะครับผมนะ โอ้ยพี่น้อง สกายวอล์กนะครับผม เบิ่งเพิ่นสร้างนี่จักว่าจักอันนะครับ สกายวอล์กต่างๆ เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม สกายวอล์กพี่น้องนะครับผมนะ อันนี้คือจุดด้านบนครับผม จุดด้านบนนี้เห็นได้หลายอย่างเลยนะครับ นี่ ยุโรปของมนุษย์ถ้ำนะครับผมนะ นี่แหละครับพี่น้องนะครับผม เบิ่งตึกทางนั้นครับ โอ้ นะครับผม ตึกอาคารต่างๆ นะครับผม นี่ฝั่งนี้ครับ โอ้ พี่น้อง สุดยอดครับผม เพิ่นเฮ็ดลวดลายงามอีหลีครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ตึกอาคารต่างๆ นะ ตึกอาคารต่างๆ พี่น้องนะครับ สุดยอดครับผม เบิ่งต้นไม้พี่น้องนะครับผม ประเทศเพิ่นเนาะ ต้นไม้ปลูกอยู่เทิงนะครับผม ตึกอยู่เทิงตึกเลยครับ อลังการงานสร้างพี่น้องนะครับผม พู้นพี่น้อง ทางข้างล่างนะครับ อลังการงานสร้างครับผม นี่แหละครับผม ยุโรปของลุงมนุษย์ถ้ำพี่น้องนะครับผม บ่เชื่อจั่งใดก็บ่เชื่อพี่น้องนะครับ เมืองไทย เมืองไทย 100% นะครับลุงเอ้ย อยู่จุดนี้นะครับผมนะ เบิ่งครับผม โครงสร้างบ้านเพิ่นนะครับ โครงสร้างต่างๆ นะ คือจุดนี้ก็บ่าวนุกล้าพูดนะครับผม จุดเดียวนี่ก็พัฒนาสุดๆ นะครับผมนะ จุดนี้จุดเดียวก็โอ้โห สุดยอดนะครับผมนะ ความทันสมัยพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆ นะครับผม จุดนี้นะครับผม BTS เพลินจิตนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผม โครงสร้างบ้านเพิ่นนะครับผม โครงสร้างของประเทศไทยนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นจะๆ พี่น้องนะครับผม ว่ามีหยังแน่นะครับผม ในย่านนี้นะครับ หลายแห่งนะครับผม เกี่ยวกับ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดอลังการงานสร้างนะครับ นี่แหละครับผมนะ ตึกอาคารบ้านเพิ่นพี่น้องนะครับผม ห้องหนึ่งนี่หลายล้านบาทเลยนะครับผมนะ อลังการงานสร้างครับ ด้านล่างก็มีนะครับผม ด้านล่างเนาะ มีต้นไม้ใบหญ้าพี่น้องนะครับ สวยงามอลังการงานสร้างครับผม โอ้ พี่น้อง สวยงาม เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับผมนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ ตึกอาคารนะครับผม เมืองไทยนะ จัดหนักจัดเต็มกันจริงครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับ เบิ่งฝั่งนี้ครับผม หลายแห่งหลายหนนะครับผมนะ นี่ครับพี่น้อง ตึกอาคารฝั่งนี้ครับผม ป๊าด แบบ ถ้าลุงบ่เชื่อกะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมเนาะ อันนี้คือเมืองไทยแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันงาดำพี่น้อง โอ้ นี่ก็สาวไทยนะครับ ดีพี่น้องครับผม เบิ่ง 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 เบิ่งครับผม โครงสร้าง โครงสร้างบ้านเพิ่น โอ้ ออนซอนดีๆ พี่น้องเอ้ย ความเจริญศรีวิไลเนาะ อลังการงานสร้างครับ อันนี้เป็นชาวต่างชาติหลายๆ ประเทศนะครับผม ที่เขามาเที่ยวชมนะ เขามา อันนี้พี่น้อง BTS ต่างๆ นะครับ มารอรถนะ นี่ครับผมนะ เพลินจิตนะครับ เมืองไทยแน่นอนนะครับ ลุงถ้ำไม่เชื่อนะครับผม ลุงถ้ำหาว่าอยู่ต่างประเทศอีกนะครับพี่น้องนะ นี่พี่น้องครับผม เบิ่ง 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 โห โครงสร้างแต่ละที่นะครับผม อลังการมากๆ ครับ พี่น้องเอ๋ย เพลินจิตนะครับ นี่นะครับ สถานีเพลินจิตพี่น้องนะครับผมนะ ความอลังการงานสร้างนะครับ
เป็นแบรนด์แรกๆ
พี่น้องเนาะ
แมวบ้านเราใช้มานานมาก ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการตั้งกระบะแถมเซนเซอร์ดีมาก
นี่ครับผมพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ มาแล้วพี่น้องครับผม เมืองไทยจัดหนักจัดเต็มพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือยุโรปของมนุษย์ถ้ำนะครับผม โอ้ พี่น้องนะครับผม จุดนี้นะครับ ก็เห็นหมดเลยครับผมเนาะ วิว โอ้ นะครับ แต่ละที่แต่ละที่นะครับ ว้าว พี่น้องครับผม เบิ่ง เบิ่งครับผมนะ สุดยอดพี่น้องนะครับผม ของเมืองไทยนะครับ โอ้ พี่น้องเอ๋ย ยุโรปของแท้นะครับผม มนุษย์ถ้ำว่ายุโรปกะว่าตามลาวครับผมนะ เดี๋ยวเขามาเมืองไทย ลาวสิแบบดิ้นพี่น้องนะครับผม เขามาเมืองไทยลาวดิ้น เพราะว่าลาวอิจฉาพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆ นะ คือโครงสร้างบ้าน เบิ่งโครงสร้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องนะ มีหยังแน่นะครับผม เรื่องสะพานดงสะพานลอยต่างๆ นะครับ เรื่องรถนะครับ นี่ครับผม แต่ละที่เนาะ คือความอลังการงานสร้างนะครับพี่น้อง ความสวยงามนะครับ ให้เห็นจะๆ เลยนะครับผม พี่น้อง สะพานลอยนะครับผม จัดหนักจัดเต็ม ประตูน้ำนะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง โครงสร้าง โครงสร้างเบิ่งครับผม ป๊าบ แต่ว่าจักเส้นพี่น้องเอ๋ย นับถนนนี่ก็ยัง นับเบิดมื้อนี่ก็จักสิเบิดจักบ่พี่น้องนะครับผม ฝั่งนั่นพี่น้อง สองสามเลนนะครับ ฝั่งนี้อีกนะครับผม เนี่ย เบิ่งฝั่งนี้ครับ ทางเทิงกับรถไฟพี่น้อง เบิ่งว่าวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มนะครับผม เมืองไทย โอ้โห ไวมากๆ นะครับ ปื๊ดๆ เลย สุดยอดครับผม ตึกอาคารแต่ละที่นี่โอ้โหไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับ สุดยอดหลายครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยตึกสูงๆมีแต่ตึกสูงๆพี่น้องเมืองไทยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะครับผม เองนะครับผมนะ หลายที่มากๆพี่น้องนะครับตึกอาคารนะครับโอ้โหสวยงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งตึกฝั่งนั้นพี่น้องนะครับป๊าด จะเป็นตึกหยังพี่น้อง คือมางามแท้ครับผม ตึกอาคารนะครับผม ถนนหนทางเนาะ จัดหนักจัดเต็มนะครับงานนี้ นี่นะครับผม เมืองไทย ที่บ่าวนุถ้ำว่าเป็นเมืองยุโรปนะครับพี่น้องนะครับ ยุโรปก็ตามเพิ่นเลยครับพี่น้องนะครับ ถ้าจะว่ายุโรปนะครับผมเนาะ เพราะว่าประเทศไทยก็มีหลาย เชื้อชาติพี่น้องนะครับ มีหลายประเทศที่เข้ามาเที่ยวนะครับ เข้ามาหลงใหล เบิ่งพี่น้องฝั่งนั้นเนาะครับผม ตึกอาคารนะครับฝั่งนั้น โอ้ สถานที่ต่างๆพี่น้องนะครับผม ถือว่าเปิดโลกให้บ่าวนุถ้ำได้เบิ่งพี่น้องนะ ได้เห็นต่างๆนะครับผม ว่าเมืองไทยนี่ มีอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ให้เที่ยวชมนะครับ เบิ่งครับ นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาบ่าวนุถ้ำไปเบิ่งฝั่งนั้นพี่น้องนะครับผม นี่ครับ โอ้โห พี่น้อง ตึกอาคารเนาะ สวยมากๆครับ ลงมาชั้นล่างนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้กันนะครับ ว่าจะอลังการแค่ไหนนะครับ เมื่อกี้ ฝั่งนั้นก็ไม่ธรรมดาพี่น้อง ฝั่งนี้อีกนะครับผม นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่ง เบิ่งตึกอาคารพี่น้อง แยกเพลินจิตนะครับผมตรงนี้ อลังการงานสร้างพี่น้องเอ๋ย ประเทศไทยนะครับ เบิ่งพี่น้อง ตึกอาคาร ป๊าดโท้ครับผม ยุโรปของจริงนะครับผมนะ ฝั่งนี้พี่น้องครับผม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับ ป๊าดโท้ ฝั่งนี้ก็บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม พู้นพี่น้องนะครับ ห้างร้านเพิ่น ดูครับผม สวยงามอร่ามตานะครับ สุดยอดหลายครับผม เดี๋ยวเราจะไปเดินชมตรงนั้นนะครับ ของแท้ของจริงพี่น้องนะครับ เมืองไทย นี่ครับผม ฝั่งนี้เนาะ เมื่อกี้บ่าวนุไปถ่ายฝั่งนั้นนะครับ แต่ฝั่งนี้ ตึกพี่น้องเอ้ย มาสูงมาดีนะครับผม เพิ่นสร้างได้จั่งใดพี่น้องนะครับผม สร้างได้มหาศาลอีหลีครับ สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องนะครับ เมืองไทยเนาะ บอกได้เลยครับว่า เป็นยุโรปของมนุษย์ถ้ำอีหลีพี่น้องนะครับผม ยุโรป เพราะว่าเมืองไทยก็ถือว่าสูสีแหละครับพี่น้องนะ กับหลายๆ ประเทศที่ในยุโรปนะครับผมนะ บอกเลยว่าเมืองไทยเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับ อันนี้แค่ชิ้นส่วนหนึ่งนะครับผม แต่ตึกอาคารหลายๆ แห่งนะ บอกเลยคำเดียวว่าหลายอย่างนะครับผมนะ ที่เมืองไทยเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับ เรื่องการก่อสร้างนะครับผม โอ้ พี่น้องครับ สุดยอดนะครับ สวยงาม คือสวยงามนะครับพี่น้อง ไฟสว่างไสวเนาะ จัดหนักจัดเต็มกันจริงครับผม เมืองไทย พี่น้องครับผม ศูนย์การค้านะ ข้างล่างก็มีร้านเครื่องดื่มต่างๆ นะครับ เบิ่งต้นไม้ บ่าวนุยอมรับสิ่งหนึ่งนะ คือเขารักต้นไม้นะครับ รักธรรมชาติมากๆ นะครับ เห็นไหมครับผม ข้างบนตึกเนาะ ยังปลูกต้นไม้ไว้นะครับผมนะ นี่แหละครับผม เมืองไทยนะครับผม นี่แหละคือประเทศไทยพี่น้องนะครับผม ดูตัวอย่างรถเลยนะครับพี่น้อง รถไฟฟ้า BTS นะครับ นี่ครับผม สุดยอดครับผมนะ คลิปนี้พามาเบิ่งพี่น้องครับ มนุษย์ถ้ำบ่เชื่อเด้ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าเป็นยุโรปนะครับผม ก็เลยพามาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิหาบ่าวนุตัดต่ออีกครับผม คลิปนี้ก็พามาเบิ่งจะๆ เลยครับพี่น้องนะครับ นี่คือแผ่นดินของประเทศไทยนะครับผม นี่คือเมืองไทยแท้นะครับผม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งป้ายเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวสิมาเมคเอาพี่น้องนะครับผมนะ นี่คือเมืองไทยนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับพี่น้อง โอเคครับผมนะ นี่แหละประเทศไทยครับผมนะ เมืองไทยแท้ 100% ครับผม เบิ่งตึก ตึก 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 ตึกอาคารนะครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ยุโรปของมนุษย์ถ้ำ เบิ่งเอาครับผม ป๊าด ผม ความอลังการงานสร้างพี่น้อง จุดนี้นะครับผมนะ เบิ่งครับ บ่าวนุแหงนคอจนสุดสายตาเลยครับพี่น้อง ตึกอาคารนะครับผม อยู่ด้านล่างเนาะ เราลงมาด้านล่างแล้วครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ ไป เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับ อ๋อ อลังการงานสร้างพี่น้องนะครับผม เบิ่ง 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 จุดนี้คือสถานีวิทยุนะครับพี่น้องนะ บอกกันเลยว่าอลังการงานสร้างครับ โอ้ พี่น้อง ยุโรปของแท้เด้อ ยุโรปของแท้ มนุษย์ถ้ำมายุโรปนะครับผม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง อลังการงานสร้าง นี่ครับผม เบิ่ง เบิ่งครับ เป็นไง โอ้ แหงนคอเลยครับผมนะ ความอลังการงานสร้างนะครับ อันนี้เป็นกรุงศรีนะ ชมวิวนะครับ ยอด สุดยอด
อุ้ย ฝรั่ง
มนุษย์ถ้ำสิว่ายุโรปอีกแล้วพี่น้องนะครับ เพราะมีชาวต่างชาติหลาย เพิ่นสิว่ายุโรปอีกแล้วครับผมนะ แต่ว่าถ่ายแบบนี้นะ ถ้าบ่เห็นป้ายนะครับ มนุษย์ถ้ำสิว่ายุโรปแล้วมั้ง ฝรั่งหลายเลยครับผม เมืองไทยนะ โอ้โห ฝรั่งหลายนะครับ เบิ่งครับ ชาวต่างชาติหลายแฮงอีหลีพี่น้องนะครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะครับผมมาเที่ยวเนาะ มนุษย์ถ้ำสิว่าบ่เชื่อแล้วครับผมนะ